คือมันไปได้ไหม แต่มันก็ค่อนข้างชัน ไอตอนขึ้นน่ะไม่รู้จะขึ้นยังไงนะ เราจะลุยมากเกินไปไหมเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวลองเดินลงไปดู เชี่ย อันตรายมาก จริงๆแล้ววิวตรงนี้ก็สวยนะครับ แต่ว่า ถึงแล้ว นู่น แล้วฝนก็มานู่นแล้วครับ ส่วนพี่สองคน เขาไม่รู้อยู่ไหน เพราะว่า เดินสวนผมไปเมื่อกี้นี้ ตอนนี้เรากำลังข้ามไปที่เกาะภูเก็ตนะครับ สแกนมือป่ะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตแล้วครับ ใช่ไหมใช่สิ ชื่อร้านอะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้ชื่อร้านอะไรพี่
ไหนครับ
ชื่อร้านอะไรเอ่ย
อ่าลีพิซซ่าครับผม
ลีพิซซ่า โอเค ติดทะเลเลย บรรยากาศดีมาก ตั้งแต่โควิดมาลูกค้าเยอะไหม
ไม่มีครับผม ไม่มีวันละโต๊ะเดียวสองโต๊ะแค่นี้เอง
เมื่อกี้นั่งนั่งอยู่นะครับ ก็ มีพี่คนหนึ่งมาขายผลไม้ให้ ก็เลยช่วยอุดหนุนไป แล้วก็ แกชื่อพี่ส้มครับ แล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิดเหมือนกัน ซึ่งพี่ส้มเนี่ย แกเพิ่งซื้อบ้านไป แล้วก็ กำลังผ่อนเงินดาวน์อยู่ ได้แค่ไม่กี่เดือนเองนะ แต่ว่า โควิด ระบาดพอดี ก็ยังไงก็ขอให้สภาวะ โรคร้ายเนี่ย มันผ่านพ้นไปได้ด้วยเร็วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลอง มาชิมน้ำจิ้มซีฟู้ด กับปลาหมึกดูนะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง รสชาติออกกลางๆ แต่อร่อยครับ confirm จริงๆ เดี๋ยวทานต่อแล้วกันครับ แค่นี้แหละ รีวิวอาหาร บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะ คือถ้าเกิดว่าก่อนช่วงช่วงโควิดอ่ะ ก็น่าจะเยอะ อ่ะใครมีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวนะภูเก็ต ในเมื่อเราเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ก็เนี่ยนะครับ เที่ยวประเทศไทย บรรยากาศดีไม่แพ้ชาติใดในโลก โอเคครับ ตอนนี้กำลังเช็คเอาท์ครับ เดี๋ยวลองดูว่าที่นี่มีอะไรทานไหม สวัสดีครับ อ่า มีอะไรทานบ้างไหมเอ่ย
มีครับเดี๋ยวผมให้ดูเมนู
โอเคอะ แซนด์วิชแฮมชีสครับ
กาแฟไหม
กาแฟด้วยครับ เอากาแฟด้วย
เอาอเมริกาโน่
เอาเป็น
ลาเต้หรือคาปูชิโน่
เอสเปรสโซ่ดีกว่า
เอสเปรสโซ่ช็อตเป็นช็อตเลยนะ
เอสเปรสโซ่ครับ อ๋อของั้นเอาเป็นคาปูแล้วกันครับ
คาปูคาปูร้อนนะ
คาปู เอาเป็นคาปูเย็นได้ไหม
ได้
โอเค ก็ตอนนี้ผมพักอยู่ที่ในยางเฮาส์นะครับ ในตัวภูเก็ตเลย แล้วก็ ห่างจากสนามบินภูเก็ตเนี่ย ไม่เกิน สาม นาทีอะใกล้นิดเดียวไม่เกิน สองสาม กิโลประมาณเนี้ย คือถ้าเกิดว่าใครนั่งเครื่องนะครับ แล้วก็ต้องการหาที่พักเนี่ย ผมแนะนำเลยที่นี่ในยางเฮาส์ search ใกล้ๆ แล้วก็ มีเซเว่นใกล้ๆด้วยนะ คือสะดวกมาก สะดวกมาก ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เอารถมาอะไรเงี้ย คือนั่งแท็กซี่มาแล้วก็เข้ามาที่นี่เลย ผมว่าโอเคเลย แล้วก็ คือค่าที่พักเนี่ยก็คืนละ สี่ร้อยห้าร้อย บาทประมาณนี้ไม่ได้สูงมาก ก็ประมาณนี้นะทุกคนช่วงโควิดมา ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยภูเก็ตเนี่ย ก็ ก็เงียบลงเลยแหละ เก็บตังค์ด้วยครับ
ร้อยร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบใช่ไหม ไม่ได้กดตังค์มาด้วยพอดีเลย อ่ะฝากร้านหน่อย ร้านตั้งที่ไหน ผมถ่ายอยู่
เอ่อร้านตั้งอยู่ใกล้สนามบินนะครับถนนในยางสนามบินแล้วก็ มีที่พักนะครับตอนนี้ลดราคาเหลือห้องละห้าร้อยแล้วก็อาหารราคาถูกมาก
ที่พักด้วย อ๋อโอเค
จากที่เคยขายฝรั่งตอนนี้ก็เป็นราคาคนไทยหมดแล้วครับ
ละเบอร์โทรเบอร์โทรด้วย
ยังไงก็เชิญ
เบอร์โทรด้วย
เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดสี่แปดสี่สี่สามหกศูนย์สามแล้วก็เบอร์บ้านนะครับศูนย์เจ็ดหกสามสองเจ็ดสี่แปดแปดครับ
โอเค
เชิญเลยครับยินดีต้อนรับครับ
พี่อะไรติดต่อพี่อะไรครับติดต่อ
พี่หลุยครับพี่หลุย
พี่หลุย ติดต่อพี่หลุยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคไปแล้ว เดี๋ยวเดินทางต่อครับพี่หลุย
ครับโชคดีครับ
โอเคครับ เดี๋ยวฝากร้านพี่ก็ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครมาที่ภูเก็ตก็แวะ มาอุดหนุนพี่เขาด้วย ประมาณนี้เดี๋ยวผมเดินทางต่อครับ เดี๋ยวมุ่งหน้าไปที่แหลมพรหมเทพ อือฮึ ก็ในระหว่างทางก็จะมีจุดชมวิวหลายๆจุดนะครับ ก็เดี๋ยวดูละกันว่าผมจะไปที่ไหน ตัวมันอ้วนมากเลย ตัวอ้วนมากเลย โอเคครับ ก็ได้เวลาเดินทางต่อนะครับ แล้วก็มุ่งตรงไปที่นี่เลยฮะ แหลมพรหมเทพ สถานที่นี้เนี่ย ใช้เป็นจุดอ้างอิง พระอาทิตย์ตกของประเทศไทยเลยนะ และที่สำคัญคือบรรยากาศดีมาก สวยมาก ไป พาไปดูกันครับว่าสวยแค่ไหน จากจุดที่ผมพักนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่แหลมพรหมเทพเนี่ย ใช้ระยะเวลาในการเดินทางอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกหนึ่งนาทีนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ระยะทางนะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสี่ศูนย์สองหกอีกสี่กิโลเมตร
จากจุดที่ผมพักไปเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรนะทุกคน คือจะแวะกดตังค์นะครับในเซเว่น ตู้แบงค์สีเหลืองกับแบงค์สีเขียวตังค์หมดตู้ครับ
สอง
ไปไปหน้าต่อ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราถึงแหลมพรหมเทพแล้วครับ เป็นจุดที่อยู่ใต้สุดของจังหวัดภูเก็ต และที่สำคัญ เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตก คือตอนนี้จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางมาจุดเนี้ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ ก็เดี๋ยวลองไปดูครับว่าข้างบนจะเป็นยังไง
For now it's
จุดนี้ก็จะเป็นจุดนั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกนะครับ คือถ้าเกิดตอนเย็นๆเนี่ย ก็จะมีผู้คนมากมายเลย มานั่งตรงเนี้ยเพื่อดูวิวพระอาทิตย์ตก เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่มีพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดในประเทศไทย
you. Stuck inside at noon, out where the stars forget to shine. How far you'd fall were you to call. Hold your breath, it'll all be over soon. Stuck inside this cage that's built for you. Stuck inside this cage that can't fit two.
คือไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันลงไปได้ไหมนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เห็นพี่คนหนึ่งเขาลงไป แล้วก็ทางที่ลงไปนู่นก็ไม่รู้ลงไปได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับว่าลงไปได้แค่ไหน อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บกล้องหน่อย คือมันไปได้ไหม นั่นแหละ คือที่สงสัยแต่ว่าเมื่อกี้ <laughs> เห็นพี่เขาเดินไป แล้วมันก็ค่อนข้างชัน อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ ว่าเราลงไปได้แค่ไหน แล้วก็ คือ ไอตอนขึ้นเนี่ยไม่รู้จะขึ้นยังไงนะ แต่ว่าตอนนี้ลงมาแล้ว แล้วก็ ทางนี้น่าจะไปไม่ได้ ส่วนทางนี้เละเทะเฉอะแฉะไปหมด โอ้ย มันไปได้ไหมเนี่ย คือ อยากให้ทุกคนดูนะว่า เราจะลุยมากเกินไปไหมเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวลองเดินลงไปดู มันมีตัวอะไรด้วยไม่รู้อ่ะ ดึกดึก ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมถ้าเกิดเราตกมาตอนนี้แย่เลย ใครที่จะลงมานะครับ แนะนำว่า รองเท้าต้องพร้อมไหมไม่งั้นมันลื่นมากเลย โอเค พี่เขาไปได้เราก็ไปได้ครับ โอ้โหพี่สุดยอดมากเลยรองเท้าแตะด้วย ผ้าใบก็ใช่ว่าจะไหวนะพี่ <laughs> ลื่นเหมือนกันครับ
ลืม
สุดยอดมันไปได้ใช่ไหมพี่
ไปได้มีคนลงมาแล้ว
มันลงทางนี้ใช่ไหมครับ ไม่มีทางอื่นด้วย เดี๋ยวลองดู ต้องระวังหน่อย สุดยอด คือลงมาแบบไม่คิดเลยว่า ขากลับเนี่ยจะกลับยังไงและจะขึ้นยังไง มันเดินไปได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับได้จนสุดเลย
ได้สุดๆเลย อ่ะลองดูครับ
ทาง สวยมากครับ
สวยมากนะ ต้องลองดูครับ เมื่อกี้พี่ที่ พี่ที่เขาเดินไปถึงแล้วเขาเดินกลับมานะครับแล้วก็ เชี่ย พี่ก็บอกว่าสวยมากแต่อันตรายมาก คือถ้าเกิดฝนตกๆนะครับใหม่ๆเนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นไม่ได้นะถ้าเกิดไม่มีรองเท้าที่แบบ มันเอาไว้สำหรับเดินลุยแบบเนี้ย แนะนำว่าจะลงมาเลย เมื่อกี้ที่อยู่ข้างบนนะครับก่อนที่จะลงมา <laughs> ก็เหมือนกับมีพี่หลายๆคนที่อยากจะลงมานะแต่แบบ คือถ้าเกิดเรามองจากข้างบนอ่ะเราจะไม่เห็นทางเลย เราจะเห็นทางแคบมาก ซึ่งเวลาเราเดินมามันก็แคบจริงๆแต่ว่า มันก็ยังพอแบบมีร่องรอยแห่งการเดินน่าจะเดินกันค่อนข้างบ่อยอ่ะ แล้วก็ ถึงแล้ว สุดยอด เราอยู่นู่นเลย ข้างบนจากที่เราลงมา ต้องบอกเลยว่าวิวสวยมากครับ มุมนี้แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดทุกคนเห็นนะ น้ำทะเลมันพัดมากระทบชายฝั่งที่มันเป็นหินนะครับ คือมันจะเกิดการแตกฟองเป็นสีขาว บวกกับน้ำทะเลที่มันเป็นสีเขียว สวยมากครับ อ้าว พี่ก็เดินอ้อมไปนู่น แล้วเราขึ้นมานี่ โอ้ย ไม่เป็นไรครับ อาจจะถ่ายให้ทุกคนเห็น ว่ามันสวยแค่ไหน โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเดินไปให้สุดก่อนแล้วก็ เดี๋ยวกลับมาถ่ายตรงนี้อีกทีด้วย ตัวนี้ครับ ตรงนี้ แล้วลงยังไงคราวนี้ โอ้ย เดี๋ยว คือไม่ คือมันจะสวยแค่ไหนนะครับ แนะนำว่าอย่าลงไปเล่นนะ โอ้โห แล้วจะลงยังไงวะเนี่ย ดูครับ มุมนี้ก็สวย อย่าได้บอกครับ ไปถึงก่อน เราค่อยเดินกลับมาถ่าย ไม่งั้นแรงหมดแน่มันต้องสุด คือถ้าเกิดเรามาจุดนี้เนี่ย น่าจะไม่ต้องไปจุดไหนแล้ว แล้วก็เมื่อกี้นี้พี่ที่เขาขึ้นมา เขาขึ้นกันทางไหน คือในทางที่เรามองว่ามันไม่มี มันก็จะมี แล้วมันก็จะชันแบบเนี้ย ขึ้นมาก็จะเจอประติมากรรม ที่คนก่อนๆเข้ามาทำไว้ ไปต่อครับ แต่ดูทางสิ และนี่ครับถึงแล้ว หมุดอะไรไม่รู้อะ ดาวเทียม จี พี เอส สามหกห้าเจ็ด ขึ้นมาก็จะมีรูปปั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้จักนะ ผมก็ไม่รู้จะบอกทุกคนยังไงว่าเขาคืออะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกัน แต่ทางที่ดีผมเนี่ย ผมก็และนั่นครับ คือจุดจากที่เรามานะ ก็แหงนมองขึ้นไปแล้ว คาดว่าขากลับเนี่ย ตอนเดินขึ้นเนี่ย หนักแน่นอน ข้ามไปก่อนครับ ขอดูวิวไว้ก่อน ข้ามเรื่องนี้ไปก่อนนะ เรื่องเดินกลับ ค่อยๆไปแล้วกัน แต่ก็จะมีพี่ๆเขาเดินมาถึงกันแล้วนะครับ เราก็กำลังเดินตามเข้าไป แดดไม่มี แต่มีความรู้สึกว่าร้อน น่าจะสุดแล้วครับ
Tonight I leave familiar for the great unknown. Got a couple broken arrows and my hair is grown since you saw me last, talking on an old flip phone. Today I shed the skin of who I used to be. Got Sinatra on a forty-five, I'm buzzing like a bee. Just hoping you'll come fly with me.
ลงไปได้ไหม
I took a Greyhound down to Georgia, then a rental up to Maine. But how I hope for California in the spring.
เพราะมันมีทางลง ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร ฝนมาแล้ว จะลงไปดีไหมเนี่ย ฝนก็มาแล้วด้วย ดูท่าแล้วไม่น่าจะทันครับ ผมต้องรีบโดดขึ้นก่อนละ โอ้ย คงต้องเร่งฝีเท้ากันหน่อยแล้วครับ เพราะว่าฝนมาแล้ว ละอองฝนตอนนี้ มาสัมผัสที่ผิวแล้ว ไปครับ วิ่งยาวเลยครับ เพราะฝนมาแล้ว คราวนี้เมื่อกี้ผมมาจากตรงไหนก็ไม่รู้ อ๋อ นึกออกแล้ว เมื่อกี้นี่เห็นพี่ก็เดินมาจากตรงนี้นะครับ เราก็จะไปตรงนี้แหละ ถามว่ากลัวไหม ไม่ ไม่เหลือ ไปครับ ยังอีกไกลแล้วก็ชันมากครับ กับฝน ที่ตามเรามาแล้ว ฝนก็มาเร็วมาก ดีนะครับที่กระเป๋าเนี่ย มันเป็นกระเป๋ากันน้ำนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกันฝนได้ไหม เนี่ย ป้ายบอกตลอดทางนะครับ เชื่อป้ายเถอะ มันลื่น เดี๋ยวดูดิ ผมไปทางนี้นะ ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาลุยขนาดนี้ โอ้ย เดี๋ยวต้องเก็บกล้อง เข้ากระเป๋าแล้วครับ เพราะฝน มันเริ่ม หนักขึ้นแล้ว ส่วนกล้องที่ผมถือถ่ายเนี่ย มันเป็น GoPro Max ตัวนี้กันน้ำ กันน้ำออก <laughs> ไม่ใช่ กันน้ำเข้า และน้ำได้ พูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ และ สามารถดำน้ำได้ลึกถึงห้าเมตร มันใช้เวลา มา รีวิวสินค้าเขามาเนี่ย GoPro ต้องเข้าแล้วนะ GoPro เก้ามาใหม่ใช่ไหม ต้องเข้าแล้วล่ะ แล้วดูทาง สุดจริง โอ้ เหนื่อย โอ้ ก้อนหินแกทำให้ฉันดูแย่ แล้วฝนก็มานู่นแล้วค่ะ ส่วนพี่สองคน เขาไม่รู้อยู่ไหน เพราะว่า เดินสวนผมไปเมื่อกี้นี่ จะเดินต่อไม่ไหวนะ เมื่อกี้เลยขอนั่งพักนิด แล้วดูนู่น ฝนก้อนใหญ่มาเลย เดี๋ยวขึ้นไปหอประภาคารกัน ตรงนี้ ก็จะมีพระบรมรูปนะครับ ของกรมหลวงชุมพร ส่วนนู้นคือหอประภาคาร เป็นหอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ครบการครองราชย์ใช่ไหมห้าสิบปี ดูก่อนนะครับว่า จะหลบฝนได้ไหม ในนี้ แล้วก็ปรากฏว่า ปิดรอการ ซ่อมแซมเขาเขียนว่าซ่อมทำ ก็ ทำนั้น ไปสงสัย เราคงต้องรีบลงไปที่รถแล้วครับเพราะฝนมา มันจะมีเวลา ไหมเนี่ย มาโน่นแล้วครับทุกคนขาวเลย นี่ก็คือ พระพรหมนะครับ ตั้งประดิษฐานไว้บนนี้ ใครที่ขึ้นมา ก็ อย่าลืมมาสักการะนะครับบอกได้ว่าตอนนี้ ขาสั่นนะ คือเฉพาะเดินไปกลับก็น่าจะสักประมาณกิโลถึงสองกิโล แต่บวกความชันของทางเนี่ย มันน่าจะมากกว่านั้น ยังไงไปที่รถก่อนแล้วกันตอนนี้ไม่ทันแล้ว ฝนมาแล้ว แล้วคนก็เริ่มมาเยอะครับ น่าจะได้เวลาชมพระอาทิตย์ตก แต่สภาพฝนตกอย่างเงี้ย คงไม่ได้เห็นนะคงได้เห็นแต่เมฆครับตอนนี้ โอเคครับทุกคน รอดปลอดภัยดี เหนื่อยจริงอ่ะคือแบบ คือวิ่งหนีฝนนะแค่เฉพาะเดินปกติเนี่ยมันก็ หนักแล้ว ก็ไม่คิดว่าฝนจะมาเร็วขนาดนี้ จริงครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่จุดชมวิวกะรนใช่ไหม นี่ครับ จุดชมวิว เทศบาลตำบล กะรน ดูสภาพรองเท้า ตอนนี้เราน่าจะอยู่ตรงนี้ครับ หาดกะรนหาดกะตะอยู่นี่ กะตะน้อยอยู่นี่ โอเคครับเดี๋ยวพา เดินขึ้นไปดูวิวข้างบน มาแล้วครับฝน คือ เพิ่งวิ่งหนีมาเมื่อกี้นี้ฝนมาอีกแล้ว จะส่องดูก็ไม่ได้ครับมันจะมืด ลองส่องดูแล้วก็มองไม่เห็น ไม่รู้ว่าคราวนี้จะวิ่งหนีทันไหมนะครับเพราะว่า มันมืดมาเลย แล้วก็ ขึ้นมาดูข้างบนครับ ดูท่าแล้วเราคงต้องวิ่งหนีฝนอีกแล้วครับ แล้วก็ทางลงทางเดียวด้วย ไม่มีทางอื่น แต่ก็คงต้องไปแล้วครับ ฝนมานะครับวิวตรงนี้ก็จะมองอะไรไม่ค่อยเห็น ก็ตอนนี้เป็นที่ที่สองนะครับ ที่เรามาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตแล้วเราต้องหนีฝน ก็คงต้องออกจากจังหวัดภูเก็ตแล้วครับก็โอเคครับก็ คงต้องเดินทางไปที่พังงาแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ดูท่าแล้วถ้าเกิดรอให้ฝนหยุดตกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ด้วย โอเคครับเป้าหมายของเราคือจังหวัดพังงานะครับห่างจากนี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดกิโลเมตรสองชั่วโมงกับอีกสามนาที ไปครับเดินทางต่อ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราข้ามจังหวัดภูเก็ตมาแล้ว แล้วกำลังมุ่งตรงไปที่จังหวัดพังงานะครับ ไปยังเป้าหมายของเราก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับฝนตกตลอดเส้นเลยกับจังหวัดภูเก็ต วันนี้พักที่นี่ครับศรีชฎา
สี่ร้อยค่ะ อืมจอดหน้าห้องได้เลย
อ๋อจอดห้องได้เลยใช่ไหมโอเค
ขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ
นี่ครับ โอเคครับ รถจอดหน้าห้องได้เลย
ค่ะ
โอเคครับ